นั่งไปเลย
ครับวันนี้เพื่อนปุ่นครับสาเหตุที่ผมโดนสีภรรยา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยำเพราะว่าไปซื้อจอตามปุ่นแล้ว <laughs> มาชมจอกัน ขึ้นมาเลยครับ
ขออนุญาตค่ะพี่
มาเลยมาเลยมาเลย มันจะมืดนิดนึงแล้วนะ
เออ
เอาผ่านช่วงที่มืดของบ้านนะครับเดี๋ยวเปิดไฟนิดนึง อันนี้ห้องนอนผมเลย ต
โอ้โหขออ้นุญาตเข้าห้องนอนเลยนะ
องบอกเลยว่า ต้องรื้อห้องนอนเพราะจอตัวนี้ตัวเดียวเลย คือ มัน work มากนะคือดูนี่ยอมรับเลยว่ามันสนุกบรรยากาศเหมือนภาพยนตร์เลยเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้
เฮ้ยพอดีหน้าบ้าน หน้าบ้านได้พอดีเลยเหรอ
บ้านไหน
บ้านเรา
เอาละปุ่นลองเปิดดูเดี๋ยว ยังไม่ได้เปิดสวิตช์อีกหลายชั้นหลายตอน ตัวนั้นแหละปุ่น กดเลยมาละทีนี้ ปุ่นรู้บอกว่า ไม่ต้อง Netflix ครับเน็ตเถื่อนดิ <laughs> เน็ตเถื่อน
ไหน ที่บ้านดู Netflix
เอาที่โอ้ปุ่น Netflix
มี Netflix มีกล่องมีแอป Android มีชอบดูบอลหลักๆชอบดูบอล
เหรอ ผมยังเน็ตเถื่อนอยู่เลยนะ อันนี้มันไปออกสายอากาศละ แล้วก็ออกภาพที่เป็นจะดึง 4K ขึ้นมาก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเราไปหน้าจอ
ก็ประมาณนี่แหละ170 เมตร70วันนั้นลอง
ใช่ไม่ 70
เมตร 70
เฮ้ยปุ่นมันศึกษามาจริงเว้ยข้อมูลมันเป๊ะเว้ย
ไม่เรื่องพวกนี้ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงเขาพี่
วัด พื้นที่ไปหมดแล้ว
ไม่ต้องห่วง
<laughs> ตอนนี้ขึ้นอยู่กับสีภรรยาครับน้องอ๋อยว่าจะให้ปรูฟหรอเพราะซื้อของเข้าบ้านนี่มีปัญหากับเมียนะผมบอกก่อน <laughs> นี่เรื่องจริงนะครับ
ทีแรกผมก็ใจว่าโบ้ไว้ข้างล่างโอ้โหไว้ข้างบนผมว่าทำไมต้องใช้คนยกโอ้โหแล้วยกขึ้นมา
ยกขึ้นมาผมต้องช่วยแบกกับบุญสองคนไม่พอแล้วรถที่มาส่งจอนี่อลังการมากนะเป็นเปิดด้านข้างนะ
อ๋อ
เนี่ยมันลงแอปพลิเคชันเนี่ยบุญลองเลื่อนเดี๋ยวนะลองเลื่อนไปสุดเนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันที่โหลดมาลงบนซอฟต์แวร์เขาชื่อว่า
อืม
WebOS นะเนี่ยผมก็ล
อืม
งช่อง 7 ลงช่อง 3 แต่หลักๆเนี่ยมันยังไม่ได้ต่ออะไรเลยต่อกับอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว
อืม
แล้วก็ แหมเขินจังเดี๋ยวไปเปิดเน็ตเถื่อนนี่ไม่เอาดีกว่า <laughs> เนี่ยเป็นอย่างงี้นี่ก็คือ ต้อง register ในการที่จะดู
อืม
โดยเฉพาะดูพระมันมากปุ่นพระสมเด็จใหญ่กว่าเดิมเป็นหมื่นเท่าอ่ะโอ้โหผมไม่ต้องขยายเลย
ชอบดูเหมือนอ๋อยเลย
ครับ
เสียงโอเค ดีกว่าโซนี่ข้างล่าง
โซนี่เสียงแตก
โซนี่เสียงโซนี่บอกเลยนะเสียงไม่ได้เรื่องขนาดต่อไอ้อะไรนะ
มันออกข้าง
soundbar
ต่อ soundbar แล้วยังโอ้โห
อันนี้ยังไม่ได้ต่อ soundbar เป็นเสียงในแบบโรงภาพยนตร์นะ
อืม
ปุ่นคิดดูว่ากลางคืนเนี่ยโอ้โหดูหนังพวกก็อดซิลล่าพวกอะไรอ่ะ
อันนี้ดูด้านข้างก็สวย กำลังเชียร์กำลังเชียร์
กำลังเชียร์
ดูด้านข้างก็สวย ดูด้านข้างก็คือไม่ต้องนั่นอ่ะเออ
แต่ปุ่นถ้าปุ่นซื้อนะอาจจะได้รุ่นใหม่กว่าแล้วล่ะเพราะว่าเจ้านี่มันออกมา
ใช่ใช่
6-7 เดือนแล้วกว่าปุ่นจะลงตัวก็อาจจะได้รุ่นใหม่ไปเลยก็น่าจะดีกว่านี้อีกตัวนี้จะมีปัญหาอย่างเดียวคือเล่นเกมก็คือเฮิร์ตมันน้อยมันต้อง 120 เฮิร์ตตัวนี้มัน60 เฮิร์ต
อืม อืม อ๋อเกมไม่ได้ไม่เกมไม่มีไม่ใช่ ประเด็ น
To see tonight. So let me start with you, Luis Garcia, if I may.
นะอ๋อ อ่า เรอัลมาดริดบาร์เซโลนาเมื่อคืนเหรอ
Yes, I think
ใช่
And who's going to dominate that area?
5-2 มั้งบาซ่า
Assume it would be Jude Bellingham.
5-2
I think this is Real Madrid
เด็กมาดริดเซ็งเลย
อืม
making a statement for
เก่งกับกู
อุ้ยดู
จังช่วงนี้
themselves and for everybody else.
อาร์เซนอลกับแมนยูเมื่อคืน
Thanks for coming.
มัน
They've given it everything tonight, though, haven't they?
อาร์เซนอล แพ้ แมนยูเมื่อคืน
They've certainly got
เขา
แต่
supporters
จริงเหรอ
เตะโทษ แมนยูโดนไล่ออกด้วยนะแมน
psyched up for this one.
เหรอ
ยูโดนไล่ออกด้วย
ปุ่นแฟนแมนยูนี่ว่า
อ่าใช่คือนั่งดูอยู่นะ
Real Madrid, Barcelona Roadshow rolls into
ส่วนใหญ่ซอสตอน นี้มันเป็น HD ธรรมดานะครับ
Take the level with Barcelona.
ใช่
Full HD แล้วกัน ถ้าเป็น 4K นี่โอ้โหมันเหมือนเราไปดูวิวจริงๆเลยอ่ะ
ใช่ต้องเป็น 4K 4K นี่จะ ชัด มาก
Tchouameni for the awkward
จะชัดมาก
เพราะที่บ้านกล่องอะไรก็รองรับ
defensive position. Jude Bellingham,
4K หมดไง
the former thoroughbred at the moment, 9 goals in his 9 choices they call Nick for Barcelona, Szczesny keeps his place in goal.
อ๋อ คือเอา ง่ายๆเนี่ยผมไม่ได้เลือกนะ จริงๆว่าปุ่นเลือกให้ <laughs> ผมซื้อก่อนปุ่นเฉยๆ ผม แค่ซื้อก่อนปุ่นเฉยๆ
It is also unchanged.
เมียถามก็โอ้โหตอบไม่ถูกเลยกูทำไมต้องซื้อรุ่นนี้อ่ะพ่อ
Rudiger with the header. It's like a magnet to the boot of Lamine Yamal.
แต่ภาพ YouTube มันมา มันไม่ได้เป็นนั่นนี่ไง
It goes
ภาพ YouTube มัน
YouTube มันมาแค่
a diversion around
HD
มาแค่
Balde.
เพราะ YouTube เราไม่ใช่
HD
YouTube Premium
Yamal.
ถูก
อ่ะโอเค
Gavi on the blind side of Camavinga.
ตามนี้
ชัดเจน นะ
Now the ball in there, Rafinha.
ชัดเจนแล้ว
เอาละ ปิดละ
สองห้องใช่ไหม
สองห้องอีกห้องหนึ่งกลายเป็นห้องพระไปแล้วบุญ
ห้องพักแล้วอ๋อลูกชายก็นอนด้วยกัน
เพราะว่า ลูกชายมันไม่ยอมย้ายอะดิ
อ๋อ
พอลูกชายไม่ยอมย้ายก็ต้องจัดให้มันนอนท่านั้นแหละ
เอาแล้วลูกชายเรียนสาขาไหนเลย
เรียนออกแบบแต่ว่ามัน
อ๋อ
ไม่ต้องไปนึกหรอกตอนนี้ก็จะให้ภูมันเลิกเรียนแล้วบุญ <laughs>
อืมนั่นแหละ อย่างน้อยเขาก็พัฒนาขึ้นมาก็
พัฒนาขึ้นมาอีกอันหนึ่งที่ตอนนี้ต้องกลัวอยู่ก็คือเรื่องอากาศนะ
อืม
พยายามซื้อเครื่องฟอกอะไรก็ได้ไม่ต้องแพงมากเอา PM ออกไปจากบ้านก่อน
อืม
อ๋อเขาภูมิเขาเออเนาะ
ใช่ครับ
แพ้ผมแพ้
ภูมิแพ้